สบายดีพี่น้องป้องปายมาจุคู่จุคน <coughs> วันนี้มาพบกับ บ่าวเป้คือเก่าเนาะในช่องพ่อเต้ชินพาเลาะเนาะ วันนี้สิพา พี่พาน้องมาเบิ่งวิธีเอา ขี้กระเดือนหรือว่าไส้เดือนเนาะ ว่าจะเฮ็ดจังใดไปเบิ่งกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเนาะเฮาเอาน้ำ แฟบ แฟบโอโมหรือว่าแฟบหยังก็ได้เนาะพี่น้อง ผสมใส่บัวกับน้ำผสมกับน้ำ แล้วไปหาหดหดบ่อนอันมันที่บ่อนมันมีขวยเนาะ บ่อนที่มันมีขวยขี้กระเดือน ที่เราต้องการ มาหดใส่เลยแล้วมันจะไต่ออกมานะพี่น้อง หาบ่อนมันหลายๆมาหดใส่ แบบนี้เลย แล้วมันจะไต่ออกมานะพี่น้องเนาะประมาณ สองสามนาทีมันจะไต่ออกมา ถ้าเป็นไปได้แล้วเคี่ยๆให้มันเห็นหูมันแห้งดีนะพี่น้อง มันจะไต่ออกมา ประมาณสองสองสามนาทีมันจะไต่ออกมา รอถ่าเบิ่งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่อันข้าพเจ้าหดก่อนเนาะมันจะออกมาหรือบ่ กลับไปเบิ่งก่อน เราต้องถือเสียมมานำเพราะว่ามัน มันจะออกบ่เบิดเนาะมันจะออกครึ่งตัว เราต้องได้ขุดเอา นี่นี่นี่พี่น้องออกมาแล้วนี่ ออกมาเลยนะพี่น้องเอ้ยนี่นี่ ขี้เดือนโป้พี่น้อง เดือน เขาก็ ขุดเอา จกก็ได้เสียมก็ได้ มันจะง่ายกว่าเนาะพี่น้อง มันจะง่ายกว่าการที่เราเอาจกไปขุด มันเมื่อย เนาะแล้วเราก็ไปล้างน้ำบ่ให้มันตายเนาะ มันจะอยากอยากสีเงาๆหน่อยนึง นี่ ตัวนี้ก็ออกมาแล้วนี่เห็นบ่นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่นี่นี่ ออกมาเลย เราก็ขุด ขุดหลัดเอาเลยเนาะ นี่พี่น้อง ง่ายเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ขุด สิเหือสิแห้ง ขุดหน่อยเดียวก็ได้แล้ว บ่ได้ขุดให้มันสิเหือสิแห้งพอพิลึก นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้พี่น้อง มันจะบ่ออกเบิดเนาะพี่น้องมัน เฮาบ่ได้ใส่หลายก็ถ้าถ้าใส่หลายมันจะ บางทีมันจะออกออกเบิดตัวเลยเฮาใส่พอดีให้มัน ขึ้นมาให้เฮาขุดง่ายนะ เป็นขี้ขี้ขี้กระเดือนโป้ ไส้เดือน ภาษาไทยห้องไส้เดือนเนาะ ถ้าจุก จะง่ายกว่าพี่น้อง อันนี้อาเสียมมันกับมื้อนี้บ่มีมือกล้องแน่ เฮ็ดผู้เดียวเนาะ ไปเบิ่งตัวที่เฮาหด ไว้เนาะ มันเป็นอะไรออกมาแล้วบ่ นี่ ออกมาแล้วพี่น้องตัวนี้ ขาด โอ้ ทันไวโพด ประมาณ สองสาม นาทีมันก็ออกมา ถ้าเป็นไปได้แหละเสีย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 เบิ่งหูมันแล้วก็หดใส่เนาะ นี่มันจะออกมาแบบนี้เลยเนาะ นี่ตัวที่เฮาหดกินนี่นี่ มันจะออกมาขีดขีดห่าง เขตห่างเนาะมันจะพ้นออกมาเลย ระวังซับเนาะ นี่ ได้ง่ายนะพี่น้องเนาะ มันจะได้ง่าย โอเค นี่บางนี่ได้สองตัว หดไว้เนาะ น้ำแผบ แผบโอโมเด้อพี่น้องเด้อ แผบโอโม โชแผบโอโม ได้หลายเติบเลยพี่น้องสิบสิบปลายกว่าตัวแล้วนี่ หลังจากที่เฮาหดน้ำแพบใส่เนาะพี่น้องเนาะมันจะออกมาแบบนี้เลยนี่ เอ้ มันจะออกมาแบบนี้เลยเนาะตัวขี้กระเดือน เราจะบ่ได้ไปขุดไปขุดยากเนาะพี่น้องเนาะ จะจับจับจับเอาไม่เลยโทษแต่มันจะเบื่องแพบนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะลงทุนไปประมาณถุงสามพันละเทื่อหนึ่งเนาะ แพบถุงสามพันเทื่อหนึ่ง เอาไปเบิ่ง ตัวที่เฮาถอกไว้เนาะนี่จะออกหลายเป็นไดละ แพบใส่บัว มันโล่ใช่พี่น้องน้ำแพบ นี่เนาะ นี่มันจะออกมาแบบนี้นะ จะออกมาแบบนี้เลยพี่น้อง จะออกมาเลย สังเกตได้ว่าบ่บ่ได้ขุดเนาะพี่น้องมีแต่เอาเสียมเสาะเอาซื่อ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ไปขุดยากเนาะ สำหรับขี้กระเดือนใส่เบ็ดกบ เจ้าผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube พ่อบักเตชินพาเลาะเด้อพี่น้อง สำหรับความรู้ดีๆฉลาดดี เอาไปใช้เนาะ มาบอกพี่บอกน้องเอาไปใช้นำกัน สำหรับ คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจ